ลำเพลินไอดอลโชว์ ลำเพลินไอดอลโชว์
อุ๊ย ทางนั้นเขาทำอะไรกันน่ะ สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน Official นะครับ นี่ครับ หัวแต่ถอดหัวให้อีนางปายแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งพี่ส้ม
เผื่อ ค่ารถมียังค่ารถมียัง
<laughs> โอเคครับแม่แล้ว มันต้องจกเข้าไปด้านใน
มามา
<laughs> ได้ครับ
มันไหลมันไหลซับไหลซ้อน
<laughs> เดี๋ยวว่าหนูถอดอันนี้ก่อนดีกว่า
ตายเลย ถ้าอยู่คนเดียวตายเลยถอดไม่ออก
<laughs>
โอ้
แล้วหนูก็มีความสามารถนะ แกะเป็นอย่างเดียว สายใส่ไม่เป็น
ตอนใส่ก็ใส่ให้มันอยู่เสียบเสียบเข้าไป ยังเหลือ
เอ้า ทำไมมันมีแฟลชวะ
ยังเหลืออีกหลายร้อยตัวนะ
เอ้า สิแกะเองบ่ เออ เขาซอยกันคนละไม้คนละมือก็ได้
ไปล้นต้นผู้ดัง ไปต้นผู้ดังตาอุ้ยเลือดออก
คือผู้เฒ่า ไม่เห็น เดี๋ยวค่อยไปส่องกระจก
อะไรนะ
เดี๋ยวค่อยไปส่องกระจก
ไม่เมื่อกี้พูดอะไร
บอกว่าสิให้ฝากถือ แต่ว่าไม่เป็นไรช่วยกันคนละไม้คนละมือ คนละตัวสองตัว อ้า ยาฉันอาบน้ำมาแล้ว
เฮ้ยเรื่องถ่ายคลิป
เออ อุ้ยอย่ามาเหยียบตีนฉัน
สวัสดีค่ะพบกับช่องสาวเราเป็น Official นะคะ
ยังไม่ทันได้เหยียบอยู่
อย่า
พูดซื่อๆไหม
นี่ค่ะ
ซูนกับบ่ได้ไปเตะเหล็กมา
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องสองคนนะคะ ที่มาช่วยหยุมหัวนะคะ
โอ้ย
ขอบคุณที่มาช่วยหยุมหัวส้มป๊อปนะคะ
มาช่วยแปลงร่าง <laughs>
น้องปายกับน้องฟุกนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ แหมน่าให้ทิป
ได้ใส่คอนแทคบ่นี่
น่าให้ทิปคนละยี่สิบบาทนะ
บ่
เห็นบ่นี่
เห็น อยู่ได้พร้อม
ขอบคุณค่ะ
สายตาดีเพราะว่ากินโสมโอทีทุกวัน
ขายของ
บ่ได้ขายเว้าอีหลี จากสายตาสั้นตอนนี้เริ่มมองเห็นแล้ว
อีทุกมือคือคือบ่เห็น
เอาคือบ่ถอดคอนแทคล่ะ
ถอดแล้วไง
โอเค
แล้วอยู่ได้ไหมอ่ะ
บ่
มันคือการหยุมหัวนะคะ
อุ๊ย แต่อันนี้ตัวนี้ติดแน่นมาก <coughs>
ด้วยความที่กลัวมันไม่อยู่ไงผมสั้น ใช่ไหมพี่สระผมทุกวันเลยอะจนผมแบบว่าไหลไปกับน้ำ
โอ้ยหนูก็สาทุกวันหนูก็เปย์ทุกวัน
โอ้ แต่มันไม่เคยสะอาดสักวัน
เนาะ
มัน
มันยังเป็นสะเก็ดอยู่แหมพี่
ไม่ใช่หรอกมันมันต้องหวีก่อนมันถึงจะ
อุ๊ยข้างล่างยังมีอยู่ ถอดออกข้างล่างด้วย
คิดประมาณพันกว่าตัวค่ะ
<laughs> เอากิ๊บวางไว้นี่นะพี่ อันนี้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ
เอาน้องอุ๋งอิงกับผู้หมอนอิง มาถ่ายรูปก็แน่นอน มาถ่ายรูปกับน้องเข้ามาเลยนะครับมาคู่หมอนอิงกับมาเร็วๆนะ มากี่เบื้องกันนะ อีกรูปนึงอีกรูปนึงเบื้องกันนะ หัวใจเร็วๆหัวใจ เลิศ โดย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  บ๊ายบายค่ะ ไปหาคุณนิโรบท
นะครับ น้องก็ เดินทางกลับแล้วนะครับ
แอนจี้
น้องอุ๋งอิ๋ง
อันเยอะฝ่ายนั่งอยุใส่ ฝ่ายนิโรบท
ฝ้าย ผู้ใดฝ้ายวะ
เยอะฝ่ายแหม
นั่งใส่วะ
นี่แล้วบนน่ะ
แล้วนางใส่แต่ละ
อ๋อ
รู้จักไหม
แม่นจ้า
อ๋อ พี่ฝ้ายนักร้องเหรอ
มา
บอก
โอ้มันมีหลาย
ฝ้ายแดนเซอร์หรือฝ้ายนักร้องเดี๋ยวนี้
เขามาหานักร้อง
บอก
ใช่ไหม
อ๋อ โอเค งั้นนึกออกแล้ว
ที่ดีใจเรื่องว่าแม่สาว
โอเค โอเค รู้เรื่อง
นี่ละมัน
<coughs> ตอนนี้อัปเดตอาการไอนะครับ ก็คือว่าไอน้อยลงกว่าเดิมแล้วนะครับ แต่ว่ามันสิมาเป็นช่วงๆนะครับพี่น้อง อันนี้เขาก็กำลังเก็บ อ่า ข้าวเก็บของนะครับ เตรียมย้ายพรุ่งนี้นะครับที่พัทยาสามฮะ หันไปไสอีก ไทยหยังโชว์หยัง เกิบ
ขอบคุณคุณพ่อ พ่อฮักด้วยนะคะที่ซื้อรองเท้าให้ <laughs> มาหาหลังเวทีเลย
พ่อฮักเอามาให้มื้อนี้แม่นบ่ อันผู้เสื้อขาวๆแม่นบ่ที่ว่ามามื้อนี้แม่นบ่
เนี่ย
นะครับ ขอบคุณด้วยนะครับ
แล้วก็ขอบคุณรางวัลหน้าเวทีด้วยนะคะ แล้วก็
อุ๊ย ได้รางวัลหน้าเวทีด้วย
ขอบคุณ คุณแม่อังกฤษด้วยนะคะ
ได้ร้องบ่
บอ
บ่ได้ร้อง ฟ้อนซื่อๆ เดี๋ยวถอดปลั๊กเก็บ เพราะว่าตอนนี้มันเหลือแค่ถอดปลั๊กออก แล้วก็ม้วนสายเก็บเข้ากล่องส่ำนั้น เสร็จแล้ว เพราะว่าฉันบ่ได้ยะ บ่ได้ยาย คือจั่งของไผ คนแถวเนี้ย
มาจะลงทำไม
อ้าว <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเอาเก้าอี้ไปรองให้แม่ <chuckles> โอ๊ย
ยังขึ้นมันขึ้นไม่ได้
<laughs>
ว้าย
<laughs> มื้อนี้นะครับบ่ได้ขึ้นไปถ่ายบรรยากาศเทิงร้านนะครับ เพราะว่าแอบหนีไปอาบน้ำ พออาบน้ำแล้วเพิ่นก็เต้ยลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับวันนี้คนเยอะเหมือนเดิมเช่นเคยเต็มสังกะสี มื้อนี้คาด อ่า จากที่ว่าเบิ่งนะครับ ตั้งแต่ช่วงโชว์ผมขึ้นไปนะครับพี่น้อง คนแน่นอั่นเลย เอ้า ทำไมส้มตำเป็นอะไร
มาเก็บของช่วยนะ
ตำบักหุ่ง
เก็บของช่วย
ตำอิหยังนะ นี่นะครับพี่น้อง กินได้ตลอดเวลานะครับส้มตำ แม่นกินตลอดแหมพี่ เข้าใจบ่ เก็บของแหน่เป็นหยังจั่งกิน ดึง ดึงสายไฟมาที่ในอันไป อุ๊ย อยากได้ไม้กันสั่นมากเลยอะ เวลาถ่ายคลิปแล้วมันสั่นน่ะ เจ้าของเบิ่งคลิปเจ้าของเองก็ยังว่าเวียนหัวอยู่ นะครับ อันนั้นของมาลัยแม่ฮักอังกฤษนะครับ แต่ว่าของอันบักฟลุ๊คขวัญใจนะครับ มีคุณพ่อ เอฟ ซี โอนมา เอ๊ย บ่แม่นโอน มีคุณพ่อ เอฟ ซี นะครับ ฝากมาให้นะครับ ฝากมาทางพ่อตุ้ยนะครับ เนี่ยครับ จำนวน หนึ่งร้อย บาทนะครับ ใส่ซองใส่ถุง แรปมาอย่างดีนะครับพี่น้อง ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามแหม ผมก็บ่รู้
ตังออก
ฮะ
กระเป๋าคือเบาแหละ เหรียญบ่มี
ตังออกไส ตังทันออกอยู่
บอหมายถึงว่าตังที่ออกไปจากกระเป๋า
อ๋อ โอ๊ย มันเบาอยู่ตลอดนั่นล่ะ
บอตอนนั้นมันเบาๆมัน
ซื้อกินแต่ส้มตำ
อ้าว
กินเป็นอยู่เมนูเดียว
เอ้าคนอีสานก็กินตอนตัว
ก็เข้าใจ แต่คือแบบอันอื่นก็ได้
บออยากกินเนาะ
อุ๊ย จักก็ตำอิหยังแหน่ดอก ตำแซลมอน ตำกุ้งสด อุ๊ย
แซลมอนข่อยพวกกินค่ะ
เอ้า เห็นหนังหนังบ่แม่นบ่ หนัง
หนังอย่าง
เอ้า บ่แม่นฉันตาฝาดบ่
โมเมน
<coughs> <coughs> ว่าแม่นแซลมอน กินแต่ตำกุ้งสดเนาะ
ประหยัดแดกท้องเราตอนนี้
นั่นล่ะ เออ ให้มันเป็นพยาธิแหน่ ให้มันจ่อยลงจักยี่สิบกิโลแหน่
เอานี่กระจอยเด็ด
บ่อ้วน พี่น้องข้อยสิเว้าพื้นนางเด้อครับ
อ้วนใส
เพราะว่าล่าสุดชุดสีฟ้าๆใส่ขึ้นฮ้านไปนะครับ ดึงขึ้นตั้งว่าสี่ห้านาทีกว่าสิขึ้น บ่ บ่พอ บ่พอเด้พี่น้อง หลังจากใส่เสร็จแล้ว ดากออกอีก ให้เว้าพื้นบ่ <laughs> โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ถ่ายไว้เพียงส่ำนี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ